ไหนอะ
เป็น ผู้หญิง
คำว่าทอมดี้มาจากไหนรู้ปะ
ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ยังไม่รู้ทอมบอย
ทอมบอย ดี้ก็มาจาก lady ไง
และดี้อะค่ะเลดี้
เออ
แต่เขาติดตัวติดกันมากไปไหนไปกันตลอดหนูแบบ
แล้วสะดือติดกันวะ
ไม่รู้หนูพยายามจะแทรกกลางหนูก็แทรกไม่ได้เลย
รักกันมากเลยฮะ
รักกัน
เออเป็นความรักที่ใครๆเคยบอกมีคนหลายคนเคยบอกว่าความรักของทอม รุนแรง
กว่าผู้ชาย
กว่าผู้ชายพี่ว่า พอๆกันนะ ฆ่ากันได้เลยอ่ะ
อืม
เออ
เราก็เห็นนะตามหน้าหนังสือพิมพ์ทั่วไปเวลามีข่าว
เออใช่ใช่
ใช่
ก็ลงเอยไปด้วยดี
ลงเอยกันละ
ปาต๊อบ ปฏิยา ควรตระกูลกับน้องปีใหม่สุมนรัตน์
นี่มา
วัฒนเสรารัตน์
อ่า
เรียบร้อยไปแล้วที่มาลดีฟ ไปแต่งกันที่มาลดีฟ
เรียบร้อย
หมดไปแล้วอีกคู่หนึ่ง
มี พี่กุ้งมีคู่ไหนคู่รักที่แบบว่า อยากจะแบบแนะนำให้เขาเป็นคู่รักที่แบบว่า น่าอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือแนะนำมาเหรอแนะนำหมายความว่าไง
แบบว่าให้เราแบบได้รู้กันว่าแบบโอ้โหเขาเป็นคู่รักที่แบบน่าอิจฉามากหวาน
คู่รักที่น่าอิจฉามากเหรอ
จนถึงวันนี้ยังรักกันดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดจะเป็นรุ่นคุณพ่อพี่เนี่ยก็จะมี อาลอง
อืม
อาลองมูลเขาคดีใช่ไหม
เขามูลคดีค่ะ
เขามูลคดีแล้วก็
อ่า
ใครอีกอ่ะ
อ๋อ
โอ้เยอะเลยแต่ว่า
เยอะใช่ไหมคะ
ที่อยู่กันนานๆที่อยู่กันนานมากแล้วเราชื่นชมนะเหมือนกับฝรั่งเวลาพี่เห็นฝรั่งนะ อายุมากๆก็เดินจูงมือกันเลยบอกโอ้โห
น่ารัก
ชื่นชมเขามากเลยเพราะว่าทนกันได้ถึงแบบว่า ฟันหลุดหมดปากแล้วยังรักกันเลยอ่ะ
เด็กว่า ใช่
บางทีมาเที่ยวเมืองไทยจูงมือกันมาเดินตามทะเลนะเดินไปช้อปปิ้งแล้วก็นั่งดูเออ แหมเนาะทนกันได้จริงๆไหมว่าเขามีความอดทนแล้ว ตอนจบในการที่ไปอยู่ด้วยกันน่ะผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันเสร็จจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่เพื่อ ความรักอันเดียวอ่ะพี่ว่าไม่สามารถจะล้างคนไม่สามารถจะให้คนมาอยู่ร่วมกันได้นะ
ความ ใช่
มันจะต้องมีอะไรนอกเหนือกันนั้นคือความดี
ความดี
ความอดทนของผู้หญิงทนผู้ชายได้ผู้ชายก็ทนผู้หญิงได้เพราะว่า มีความรักเข้ามาเสริมด้วยล่ะพี่ว่าแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดไง
อ่า ใช่
คู่รักอยากจับคู่รักจริงๆเลยนะอยากรู้จาพนมเงี้ยจาพนมองค์บาก
อืม เอาไว้เราต้องแบบ
สามเนี่ย จะ
เชิญมาคุยได้ไหมคะ
อุ้ยเขาไม่มาหรอก
เอาไว้แบบ อยากคุยจัง
เดี๋ยวนี้ก็จะไปเล่นหนังกับเฉินหลงแล้วโกอินเตอร์จริงๆจริงแล้วเก่งกว่าเฉินหลงนะพี่ว่า
อื ม เก่งกว่า
เพราะเฉินหลงนี่ยังใช้สลิง
อันนี้ไม่ใช้
นี่ไม่ใช้
เล่นจริง
เล่นเจงแจะเจง
เจ๊จริง
ไม่รู้จะมีแฟนเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติถ้าไปอินเตอร์เนี่ย
โอ้ยหนูว่าต่างชาติใช
หน้าอย่างนี้ฝรั่งชอบนะหญิงฝ่รั่งชอบนะ
หนูว่าต่างชาติชัวร์
ดีแหละจะได้ไม่ต้องเข้าป่า ไม่งั้นเดี๋ยวหายเข้าไปในป่าเองเป็นทาซานก็จะไปตามมาเจอ
<laughs> เป็นทาซาน
สีจงสีเจียงต้องเข้าป่าเข้าไปด้วย แต่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับองค์บาก3องค์บาก1พี่ไปดูพี่ก็ชอบนะ
หนูยังไม่ได้ไปดูเลยว่าจะหาเวลาไปดูองค์บากสาม เข้าลงแล้ว
หนุกต้องหนุกแน่ๆเลย
ใช่หนูอยากดูยังไม่มีเวลาไป
แต่จริงๆแล้วก็บอกหนังเนี่ยนะภาคแรกจะสนุกที่สุด
ใช่
แต่ว่าไอ้หนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ มันทำให้คนแบบ ไม่จริงหรอก ว่าภาคหนึ่งจะสนุกที่สุดดูถึงภาคสุดท้ายใช่ก็สนุก
ต้องดูไปเรื่อย
นี่มีคู่รักอีกคู่หนึ่งที่ไม่อยากให้เลิกเลยแต่ก็เลิกดูซิ เซฟฟาน
ๆอ๋อกับ น้ำฝนใช่ไหมคะน้ำฝนกุลณัฐ
ใช่น้องน้ำฝนใช่
อืม
รู้จักทั้งคู่แบบ
เขาคบกันมากี่ปีอะคะ
รู้จักน้องน้ำฝนอะหลายปีมาแล้วพี่ เขาคบกันมากี่ปีพี่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเป็นแบบ5-6 ปีขึ้นนะ
อืม เลิกกันไปแล้ว
นะ เลิกกันซะแล้วรู้จักน้องน้ำฝนแต่เซฟฟานนี่เคยเจอที่วิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ตรงแถวบ้านกลางกรุงอ่ะ โอ้หล่อ
หล่อเลย
ตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีก
จริงปะคะ
หล่อกว่าในทีวีในทีวียังหล่อไม่เท่าเลยนะ เลิกกันไป แหมจะเป็นแบบฮอลลีวูดมากเลยอ่ะ
ช่วงนี้อืม
พูดถึงคู่รักคู่ร้างหมดแล้วเนี่ยนะ ยังมีคู่รักคู่รักคู่ร้างอีกหลายๆคู่ที่ จะเลิกไม่เลิกจะเลิกไม่เลิก
ยังค้างค้างคาคา
ยังค้างค้างคาคากันอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไป จะเลิกหรือไม่เลิกแต่คนนี้สิใจเด็ด น้องเออัญชลีอ่ะ
อ๋อที่เขาเป็นนางแบบ
คนน่ารักอีกคนนึงเหมือนกัน ก็ คลอดมาแล้วชื่อน้องอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี่จดไว้จำไม่ได้แล้วเป็นผู้หญิงลูกสาวหน้าตาจิ้มลิ้มเลยเมื่อเช้าออกรายการโต๊ะข่าวบันเทิง
น่ารัก อ่า
เห็นได้ยัง
เห็นหนูเห็นน่ารัก อืม
เป็นผู้หญิงใจเด็ดอีกคนหนึ่งนี่ก็เอารูปของเธอจาก Facebook ลงให้แล้วตอนที่อยู่สระว่ายน้ำ
ตอนนี้ยังท้องอยู่
เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะน้องโยด้ว่ย
ใช
นี่เห็นรูปของใครนะ
หยาด
น้องหยา
น้องหยาด หยาดทิพย์ราชปาน
ดทิพย์ หยา ดทิพย์ราชปาง สวยดีนะตอนนี้เขาเป็นอะไรตอนนี้เขาทำอะไรอยู่อะ
ตอนนี้เป็นดีเจขึ้นซีดอยู่
ดีเจหรือเจดี
ดีเจค่ะ
ดีเจขึ้นซีด
อ๋อเหรอโอ้คนนี้ถ้าเกิด
ค่ะ
แต่งงาน มีลูกออกมาก็ลูกใส่หน้าตาดีนะ
มีลูก ลูกคงน่ารัก
โอ้ยเรามีหลายเรื่องต้องถามแบบว่าเอาลูกดารามาดูดาราฝรั่งดาราไทยดาราลูกนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีคุยเรื่องอันนี้กันด้วยไหม เดี๋ยวจัดเรื่องชุดว่ายน้ำ
เอาเป็นพรุ่งนี้ไหม
ซัมเมอร์นี้เหรอเอาพรุ่งนี้ได้
ซัมเมอร์นี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยเรื่องชุดว่ายน้ำกัน
เพราะว่าโหปีนี้เห็นบอกออกมากระหึ่ม
แต่ละคน
ใช่แล้วเรามีรูปให้ดูเยอะแยะเลย่
อ๋อเซ็กซี่ใช
เซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งนั้นหนูเห็นบ้างหรือยัง
อ่า เห็นแล้วหนูดูในนิตยสาร
มีรูปป๋าต๊อบด้วยใช่ไหมที่หนูดูใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
มีค่ะมี <laughs> เซ็กซี่ที่สุดในโลก
ชุดอะไรที่ป๋าต๊อบใส่อ่ะชุดว่ายน้ำเป็นไง
ชูพีชหรือเปล่า
two piece หรือ one piece
ตายแล้วป่าต๊อป
<coughs> นึกภาพป๋าต๊อบใส่ one piece
หนูก็หนูไม่นึกดีกว่า
พี่เคยใส่ถ่ายแล้วเดี๋ยวเอาจะเอารูปเก่าๆมาให้ดูอยู่ใน
อ่า
Facebook นี่แหละหรือใครใจร้อนทนไม่ไหวก็เข้าไปดูก่อนก็ได้
ไปดู
สมัยตอนที่พี่ถ่ายหนังสือพลอยแกมเพชรเห็นนะใช่ไหม
อ่า หนูยังไม่ได้เข้าไปด
โอ้ไม่ค่อยซอกแซกเลยต้องซอกแซกนิดนึงอ่ะ
ู
ซอกแซกแบบ ไปดูอ่ะ พี่นี่ถ่ายไว้สมัยก่อนตอนที่ก่อนแต่งงาน
อ่า
เขาเรียกว่าทิ้งทวนก่อนแขวนนวม
ทิ้งทวนอ๋อ
<laughs> ทิ้งทวนก่อนแขวนนวมก็ถ่ายปุ๊บก็มีน้องล็อกเลยไง
มีน้องอ่า
ก็แบบว่าตอนนั้นก็ยังอ้วนอยู่แต่ก็คงไม่อ้วนเท่าปัจจุบันเพราะตอนนี้เนี่ยไปยืมร่างคนอื่นก็มาฟงอ่ะวันๆให้ไปยืมร่างผัดแต่ก๋วยเตี๋ยวทำอย่างอื่นไม่เป็นเหรอฟง
ยืมล่าง ผัด
ทำอย่างอื่นเป็นแต่คนเก่งกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ใคร
แต่ก็
อ้าวมีอยู่คนเดียว
ใครพี่บงไม่ไหวละดึกแล้ว
ดูแล
ลึกลับลึกลับดึกเหรอนวดต่อตอนนี้นวดไปด้วยนะ
เลือกไปด้วย
นวดไปด้วยเมาไปด้วยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดนวดที่
โอ้รู้สึกว่าเมื่อย
เมื่อย เมื่อยมาก ก็ <coughs> พรุ่งนี้เราอาจจะมาคุยเรามาจะมาคุยกันเรื่องอะไรก่อนชุดว่ายน้ำก่อนหรือว่า
อ่า เอาชุดว่ายน้ำดีกว่าดาราที่ถ่ายชุดว่ายน้ำซัมเมอร์นี้มีใครบ้าง อ่า
เอาแบบว่าเอามีทั้งมีชื่อเสียงและ
ไม่มีชื่อเสียง
แล้วทั้งแบบนะเอามาดูว่า
มันจะต้องมีแบบว่า
ใส่หลุมด้วย
ถ่ายแล้วเกิดกับถ่ายแล้วดับ อ่า
ถ่ายใช่ใช่ใช่มีใครบ้างอ่ะ
อ่า โอ้ยเยอะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากัน
แล้วหนูมีชุดว่ายน้ำของหนูป่ะ
โอ้ยหนูก็มี
สมัยตอน มีเอามาสิเดี๋ยวจะได้ลงด้วย
หรือว่าวันพีซกระโจมอก ผ้าถุง
ไม่หนูเอามาลง Facebook ของหนูอ่ะ
อ๋อ ได้
Facebook ของหนูชื่ออะไรเดี๋ยวเขียนลงไปใน Facebook ด้วย
อ่าเดี๋ยวเขียนลงไป
แล้วเพื่อนก็จะได้เข้าไปดูเขาจะได้ทำใจ
ดูวันพีซของหนูใช่ไหมคะ
เขาจะได้ทำใจ
อ๋อ
เขาจะได้เห็นหน้าทำใจก็จะนึกภาพออกว่าเวลาใส่เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าบางทีคนเขาฟังเสียงอย่างเดียวเขาจินตนาการไม่ออก
อ่า อ่า ไม่ออก
ฟองอ่ะเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัว เดี๋ยวฉันมี
เดี๋ยว จะไปซื้อก่อนเดี๋ยวมา
ไม่ต้องซื้อฉันมีอยู่ข้างบนเนี่ยแต่ชุดพี่ใหญ่นะแต่พี่เอาเข็มกลัดรัดข้างหลังไว้ให้
เออเธอ เอาหนังกระติกผูกอะรัด
เฮ้ยเดี๋ยวนะก็จริงถูก
รัดเหรียญ
ฟ้องเธอสูงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
สูง140
โอ้โหเขาเรียกเขาแต่เตี้ยเท่าไหร่
มันจะเป็นชุดราตรี
เขาไม่ได้ว่าสูงเท่าไหร่เตี้ยอยู่140ไม่หนูประมาณ139
โอ้
เดี๋ยวมีชุด
ใส่แล้วเป็นชุดกระโปรงมันจะกลายเป็นชุดราตรีไหมคะยาว
จะบ้าลงน้ำจากชุดราตรี
พี่พงบอกว่าตัวสั้นไงเหรอ
เดี๋ยวนุ่งกระจมอกมาเลย
ฟองเคยซื้อไหมฟองจากเขมรไม่ใช่เหรอชุดนั้นที่ฟองไปซื้อเองอะ
ชุดนั้นหายไปไหนเราไม่รู้
ตอนที่เธอไปเที่ยวเสียอะไร